สวัสดีค่ะ วันนี้เราออกไปทำงานก็ บวกหนึ่งค่ะ วันนี้อากาศมืดตึ๊บวันนี้ อย่างที่เห็นนะคะ เราก็อาจจะไม่ไกลมากแต่ว่าก็อยากให้เห็นวันนี้บรรยากาศ มืดๆตอนหกโมงครึ่ง เราขับรถไปทำงาน ถนนช่วงนี้ก็โล่งค่ะ ยังรถยังไม่เยอะ บางวันก็รถเยอะ บางวันก็รถน้อยค่ะ ขึ้นอยู่แต่ละวันค่ะ คน ออกไปทำงานกันวันศุกร์ กับวันพฤหัสเนี่ย จะน้อยหน่อย จะคนไม่เยอะ เพราะเราไม่ได้เข้าไปในเมือง เราไม่ได้ข้ามไปฝั่ง ฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง หมายถึงว่าฝั่งตรง ตรงอีก ซีกหนึ่งของเมืองสตอกโฮล์มนะคะ เราอยู่ฝั่งนี้มันรถไม่ค่อยเยอะ ถ้าเราข้ามไปฝั่งใต้โน่นน่ะ ที่จะไปทาง airport หรือจะไปทางโน้น ทางโน้นรถเยอะมาก รถเยอะขับยาก ตอนเช้าๆนี่รถโอ้ย ดีแต่เราอยู่ตรงนี้มันก็ขับง่ายหน่อยรถไม่เยอะค่ะ อันนี้หกโมงครึ่งค่ะ ดูตามบรรยากาศก็เงียบๆเงาๆค่ะ ก็ขับสบายๆ วันนี้เราไปทำงานเป็นวันพฤหัส ก็ ทำงานเร่งรีบแข่งกับเวลาเหนื่อยก็ต้องทน หนักเอาเบาสู้ขยันกันไปเพื่อ ครอบครัว แล้วก็ให้ชมบรรยากาศเช้าๆวันนี้ รถน้อยรถไม่เยอะค่ะ อากาศดีวันนี้แต่ก็เย็นบวกแค่หนึ่งนะคะ อากาศดีมากค่ะ อากาศสดใสไม่มืดครึ้มไม่มีฝน ไม่มีหมอก แต่เย็น ตรงนี้ก็เป็นเซ็นทรัลที่หรือเป็นสถานที่ที่เรามาซื้อกับข้าวกันนะคะ ปกติตอนนี้เราเข้าวงเวียนนะคะ เราก็ปล่อยให้รถเข้าไปก่อน เราก็ดูรถซ้าย รถขวาไม่มีบางทีเราก็ตบไฟก็ได้ค่ะ ถ้าไม่มีรถซ้ายขวาเราไม่ต้องตบไฟก็ได้ แต่ถ้าเราตบไฟเนี่ยเขาก็จะได้รู้ว่าเราอะไปตรง หรือไปซ้ายหรือไปขวา เขาก็จะได้เตรียมตัวในการที่จะ ขับ ไม่งั้นเสียเวลา ถ้าเขาเห็นเราตบไฟเขาก็จะได้รู้ว่า อ๋อ คุณไม่ได้มานี่นะ อะไรเงี้ย เนี่ย อย่างเราจะไปขวาเราก็ตบให้เขาเห็นซะหน่อยนึง ถ้ามีรถมาเราก็ต้องจอดรอตรงนี้ ให้รถวงข้างในเขาผ่านไปก่อน พวกนี้เขาจะอยู่เลนใน เลนในนี่ก็ต้องให้เขาไปก่อน ไม่มีเราก็ไปได้ เราก็ตบไฟซ้าย ก็ ตอนนี้เราเข้าวงเวียนอีกนะคะ เราก็ตบไฟซ้ายค่ะ เราจะเลี้ยวซ้าย เราเข้าเลนในนะคะ พอเราเข้าเลนในเราก็ดูรถซ้ายค่ะ ไม่มีนะคะ เราก็ พอมาถึงเลนในเราตบขวาค่ะ เพราะเราเราออกขวานะคะ เพื่อเขารู้เขาเราจะได้ไม่รอเรา เป็นมารยาทในการขับขี่ ตรงนี้ขับแค่สี่สิบค่ะ เราก็ต้องระมัดระวังนะคะ จักรยาน จะมีถนนจักรยานข้างหน้าค่ะ ซึ่งเป็นขีดนี่นะคะ เราก็ต้องชะลอแล้วก็ตบไฟขวา ดูจักรยานนะ บางทีจักรยานเข้ามาเร็วมาก เพราะเขามีสิทธิ์ที่จะขี่ตรงนี้ได้ เขาไม่ต้องจูงนะ เห็นไหม มีจักรยานมาอันนึง คันนึง แต่บางคนก็มักง่ายอีกนะคะ เขาไม่รู้กฎจราจรของจักรยาน เราเป็นผู้ขับขี่รถยนต์เราก็ต้องระวัง <coughs> การขับรถของประเทศนี้จะว่าง่ายไหม ถ้าขับเป็นมันก็ง่ายทุกที่อะค่ะ แต่ว่า กฎจราจรมันต่างกัน กฎกฎกติกามารยาทที่นี่เขาจะมีมากในการให้ทางกัน จะด้วยใครไปก่อนไปหลังก็ได้ ส่วนน้อยเขาจะไม่ค่อยแซงกันค่ะ แซงน้อยมาก ถ้าถนนเล็กเนี่ยเขาจะแซงกันน้อยมาก เพื่อความปลอดภัยค่ะ แต่ถ้าเป็นทางด่วนแซงได้ แต่เขาก็ต้องรีบหลบกลับมาเลนดืเลนคืนค่ะ อย่าอย่าแช่นาน เวลาเราแซง <coughs> ที่นี่ขับรถซ้าย พวงมาลัยซ้ายค่ะ การขับขี่รถยนต์ต่างประเทศมันก็อยู่ที่ว่าเราอยู่ประเทศไหนนะคะ ก็คำนึงถึงกฎจราจรของเขาด้วยนะคะ กฎจราจรแต่ละประเทศมันมีไม่อาจจะคล้ายๆกันแต่อาจจะไม่เหมือนกัน เราการให้ทางกันมารยาทในการขับขี่ดีที่สุดค่ะเนี่ยอย่างเนี้ยเขาเบรกเขาเบรกทำไมเราไม่รู้ทำไมเขาเบรก ขับแค่ห้าสิบเขายังเบรกเบรกทำไมรถหน้าเขาไม่มีนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องแปลกทำไมเขาเบรก เราก็ขับห้าสิบเขาก็ขับห้าสิบ เป็นมารยาทในการขับขี่ เนี่ย ทำไมไม่ไม่ใส่ไอ เขาเนี่ยเสียมารยาทนะเขาข้ามถนนเขาไม่ใส่ไอตัวนั้นนะและใส่เสื้อสีดำดีแต่เราเห็นนะเมื่อกี้ ถ้าเราไม่เห็นนะ มีสิทธิ์โอกาสเฉี่ยวชนได้ มารยาทไม่มีในการใส่ไอ้ reflect เนี่ย ใส่ตัวไฟให้เราเห็น เราชนเราชนเนี่ยเราก็ผิดอยู่แล้ว ก็เขาไม่ใส่ตัวนั้นเราไปอ้างไม่ได้ว่าเขาไม่ใส่ เราเป็นผู้ขับขี่เราต้องระวังด้วยตัวเอง ตอนนี้น้ำมันลดแล้วนะคะ เหลือยี่สิบเก้าสิบสี่ สตังค์นะคะ เออเออเรนะโครนนะคะ เออเรโครนค่ะ เมื่อวานนี้ยี่สิบสอง เดี๋ยววันนี้ต้องเติมน้ำมันเพราะลงอีกแล้ว แพงเหลือเกิน ตรงนี้ก็เขากำลังก่อสร้างทางด่วนใหม่นะคะ ก็ใต้สะพานนี้ก็เห็นป้ายแดงๆตามนี้ก็คือเขากำลังรื้อถอน ในการทำสะพานค่ะ ก็ จักรยานเราก็ต้องระมัดระวังจักรยานนะคะ ตรงนี้ จักรยานเขาจะขี่จักรยานนี่เขาก็มีทางจักรยานแต่บางคนเขาไม่ขี่นะคะ เพราะว่าความมักง่ายของแต่ละคน ตรงนี้ก็ไม่มีไฟนะคะ อาจจะมืดๆนิดนึง ก็ให้เห็นบรรยากาศท้องฟ้าอันสวยงามค่ะ แดงๆเรืองๆนะคะ แต่อาจจะเห็นไม่ไม่ไม่หมด ตรงนี้ก็จักรยานก็ต้องระมัดระวังขับขี่สี่สิบนะคะ จักรยานคนเดินตรงนี้ก็อาจจะมองไม่เห็น เราก็ขับอย่างระมัดระวังตรงนี้ เพื่อความปลอดภัยค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากแค่นี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ อันนี้ก็มีคนเดินมาอีกนะคะ ก็ต้องระมัดระวัง โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ เราถึงโรงเรียนแล้วนะคะ